ตอนขึ้นมาน้องแต่ละคนก็จะได้นี่ อ่าก็ บางคนก็เอามาจาก ผมบอกบอสบางที ส่งให้มา แล้วก็ แล้วก็ สนใจไหมครับต้องพูดถึงว่าสนใจแอปกู้อะไรเงี้ยถ้าสนใจเขาจะเขียน A เขียนแล้วก็
เขาเขาชักปลั๊กแล้วเหรอ ทางนู้นชักปลั๊กแล้ว เข้าได้ป่ะฮะ เนี่ยอันนี้ทำมานานยังเนี่ย
หนูหนูเพิ่งมาค่ะ
เปิดนานยังเนี่ย กินอยู่ที่นี่เลย
อันนี้ไม่ค่ะ
ฟอร์มขึ้นมาครับตรวจสอบว่า ลูกค้าคนนี้ที่ขอยื่นกู้มาเนี่ยเขาจะมีบัตรประชาชนรูปถ่ายแล้วก็ไลน์ว่าใช้รูป โทรแล้วก็โทรไปที่ใช้รูปไลน์แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ชุดตำรวจอย่างนี้ใช่ไหมครับมีเฟซบุ๊ก แล้วก็ไปไล่ดูว่า ข้อความลูกค้าเนี่ยมีแอปอื่น แค่นี้ครับเสร็จแล้วก็จะมาเป็นโต๊ะนี้โต๊ะนี้ต่อ
อันนี้ขั้นตอนที่สามใช่ไหม
เอาไหม ถ้าเอาถ้าเอาคุณก็กดโอเคถ้าไม่เอาคุณก็ยกเลิก cancel
แล้วเงินจะเป็นคนโอน แล้วหนูกู้ป่ะ ทำไมอ่ะไม่หนู
อ่าหน้าแอป หน้าแอปเลย ไม่ไม่ไม่ต้องเราต้องกด ครบเจ็ดวันปั๊บก็จะมาเนี่ยโต๊ะหนึ่งสองสามสี่โต๊ะนี้มีเบอร์คนที่ให้ติดต่อยอดเงินกู้เท่าไหร่ทวงเงินเขาเท่าไหร่ถ้าทวงได้ถ้าโทรตามได้ก็ ให้เลขบัญชีเขา
แล้วลายลายเซ็นนี้คืออะไรอ่ะ บอกทวงน้ำนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นลายเซ็นของพวกหนู กับการเข้าทำงานนะคะ
ว่าเป็นคนทวง
ก็คือบางคนลูกค้าก็ติดต่อไม่ได้เลย ไปดูไปดูบิลลูกค้า น่าจะสร้างเปิดใหม่
กำลังตรวจสอบนะครับตอนนี้
ไม่ถามจริงนะถ้าเกิดมีคนมาสมัครก็ยังเอาเพิ่มอยู่ป่ะ หรือว่าพอละ
ให้รับสมัครไปเรื่อยๆ
ก็คือรับ
ทำได้แป๊บเดียวเพราะว่าที่รับสมัครไม่ได้มาคิดไม่ได้แจ้งว่ามาทำ
ทุกคนในนี้ได้รับเงินเดือนบ้างยัง ยังเลย
ยังไม่ครบปีอ่ะยังไม่ครบเดือนอ่ะ ฮะ ผมอะไรอ่ะ
หลังๆมาเป็นอาทิตย์แล้ว
คือจะเซ็ตที่นี่เลย
带着带着去拿那个身份护照啊，对，
ใช่ไหมพาสปอร์ตอยู่ห้องใช่ไหม
在法啊。
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอไปดูพาสปอร์ต แล้ววันนี้เนี่ย ก็ทำการสืบสวนมาร่วมกับสภ.พัทยา ทางสืบสวนของสภ.พัทยาเนี่ยก็วันนี้ก็เลยขอหมายค้นเพื่อเข้าจับกุมตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะดูว่ามันทั้งสองจุดเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับ ก็คงเป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการ ให้ธุรกิจสินเชื่อนะครับแล้วก็เปิดธุรกิจทวงหนี้นะครับโดยไม่อนุญาตแล้วก็มีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดรวมถึงผิดพรบฉุกเฉินนะครับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังทำที่จับกุม ผู้หาตอนนี้ทั้งหมดมีสี่สิบคนนะครับที่ตอนนี้ควบคุมตัวอยู่ก็มีเป็น ชาวไทยทั้งหมดสามสิบเก้าแล้วก็เป็นชาวจีนหนึ่งคนนะครับที่ทำหน้าที่ดูแล นะครับ
เงิน
เข้าใจ
เงินทุนมาจากไหนครับเขา
เข้าใจว่าตอนนี้เงินทุนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากของคนจีนนะครับ ที่มาทำแล้วก็มาทำให้ มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมประชาชนนะครับตอนนี้
แล้วเราจะ เกิดผลอะไรกับเราในทางไม่ดีบ้าง
คือกระบวนการนี้นะครับมันจะมีการตั้งแต่เริ่ม แบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่เริ่มการจัดหาเบอร์โทรนะครับแล้วก็เข้าไป ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องโครงการกู้ยืมเงินของเขาเนี่ยแล้วมีการ ถ้าใครที่มีคุณสมบัติที่เขามั่นใจว่ากู้เขาได้แล้วมีมีแรงที่จะผ่อนต่อได้เนี่ยเขาก็อาจจะให้กู้แต่การกู้ของเขาเนี่ย มันดอกเบี้ยอะไรมันก็เกินกว่ากฎหมายกำหนดอยู่แล้วปล่อยกู้ไปสามพัน อาจจะหักดอกครั้งแรกเลยพันสองพันสามจะรับเงินไปก็พันกว่าบาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าถ้ามีการชำระหนี้ตามวงรอบเขาที่เขากำหนดไว้มันก็ไม่มีปัญหา แล้วก็แต่ว่าถ้าไม่ชำระเนี่ยมันก็จะมีการทวงถามนะครับทวงถามถึงแม้กระทั่ง เพื่อนรอบข้างเพราะว่าโปรแกรมของเขาเนี่ยจะค่อนข้างการมีการดูดข้อมูลในโทรศัพท์ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากประชาชนทั่วไปนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่อง กรณีที่มันมี เอส เอ็ม เอส หรือว่ามี